MacBook ช้าอืดเมมเต็มทำยังไงดี เดี๋ยววันนี้จ๋ามาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ลดารีวิวแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube ลดารีวิวด้วยนะคะ คราวก่อนเนี่ยเราแนะนำวิธีแก้คอมช้าของฝั่ง Windows ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้จัดให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น MacBook รุ่นเก่านี่ อย่างอันนี้ MacBook Pro 2014 นะคะทำได้เหมือนกัน หรือจะเป็นรุ่นใหม่ ใครก็ตามที่ใช้ MacBook อยู่แล้วรู้สึกว่ามันช้ามันอืดยังไงดี ลองทำตามคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องเสียตังค์ยกคอมไปซ่อมแล้วก็ไม่ต้องโหลดโปรแกรมเพิ่มด้วยค่ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไล่ไปเลย วิธีแรกนะคะ ปิดโปรแกรมที่เราไม่ได้ใช้ใน Activity Monitor วิธีนี้เนี่ยมันก็จะช่วยลดภาระของแรมแล้วก็ CPU ไปนะ มันก็จะทำให้เวลาเราใช้งานต่างๆเนี่ย Mac มันก็จะอืดน้อยลง แล้วก็ช่วยประหยัดพลังงานได้ด้วย วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ อย่างแรกคือเข้าไปที่ Launchpad ก่อน ถ้าอย่างบนคีย์บอร์ดเนาะก็อยู่ F4 นะคะ ที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหมอยู่บน Taskbar ก็จะเป็นรูปจรวดแบบนี้นะคะ กดเข้าไปก็ได้พอเข้ามาถึงมองหาคำว่า Other นะคะ แล้วก็มองหาคำว่า Activity Monitor มันจะเป็นรูปเหมือนแบบชีพจรเนี่ยมันจะมีแบบไอ้พวกเนี้ยคือเหมือนโปรแกรมที่มันรันอยู่อะแต่ถ้าเราดูแบบนี้เราอาจจะงง โปรแกรมนี้มันคืออะไรนะ อาจจะดูยาก เปลี่ยนใหม่คือเราไปดูที่ View ค่ะ กดตรง View นะ มันจะทำให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นว่าโปรแกรมไหนมันรันอยู่บ้าง ก็เลือกหาคำว่า Windows Process เป็นเหลือแค่โปรแกรมที่เราน่าจะคุ้นตาอยู่แล้วว่าอ๋อเราเปิดอยู่ใช่ไหม ซึ่งข้างบนเนี่ยเราสามารถเลือกดูได้นะคะ ว่าอยากจะดูตาม Energy ก็คือพลังงานที่มันใช้ หรือว่าจะดูตาม CPU ก็ได้ อย่างอันนี้เราก็ลองกดเข้าไปตรง CPU ถ้าเราดูแล้วไอ้โปรแกรมไหนที่เราไม่ได้ใช้อะเราก็กดปิดมันไปนะคะ อะไรเดี๋ยว Excel แล้วกันอะไม่ได้ใช้ เลือกแบบนี้แล้วก็กดกากบาทข้างบนได้เลย ก็เป็นการ force quit มันไป นี่ force quit ไปเลย อย่างเงี้ยมันก็หายไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ลองไล่ดู ถ้าไหนไม่จำเป็นไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยก็ปิดไปจะได้ลดภาระของแรมค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ เลือกปิด Startup App เพื่อลดภาระแรม ถ้าเราปิดตัว Startup App อะมันจะเหมือนเราเลือกแล้วว่า เฮ้ย ตอนที่เราเปิดเครื่องเนี่ยเราอยากจะให้โปรแกรมไหนมันรันบ้าง พอนึกสภาพว่าถ้าเราเลือกให้โปรแกรมมันแบบรันเยอะๆอะโหกว่าเครื่องมันจะพร้อมให้เราใช้งาน มันใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูได้นะคะว่าถ้าไหนไม่ได้ใช้ก็ลบมันทิ้งไป วิธีทำเข้าไปตรงโลโก้ Apple ซ้ายบนใช่ไหมเลือกหาคำว่า System Preference นะคะ ดูรูปคนอันนี้ User and Group ค่ะ หาคำว่า login item มันจะขึ้นมาเป็น list โปรแกรมนะคะ ซึ่งโปรแกรมเหล่านี้มันจะเปิด มันจะ set up ตัวเองทุกครั้งที่เราเปิดเครื่อง เพราะฉะนั้นเราลองเช็คดูก่อนว่าโปรแกรมไหนที่เราไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้ต้องการให้มันจะแบบเปิดมาเตรียมพร้อมให้เราอะยกเอามันออกไปเลย เราก็ไล่ดูอย่างเนี้ยซูมจะว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว แล้วเราก็กดลบออกตรงนี้นะคะ เครื่องหมายลบ เห็นว่ามันหายไปแล้ว ไล่ดูได้หมดเลยนะคะ เวลาที่เราเปิดเครื่องเนี่ยมันจะได้มีตัว Startup โปรแกรมที่มันน้อยลง เครื่องจะได้พร้อมใช้งานได้เร็วขึ้นค่ะ วิธีที่ 3 นะคะ หมั่นลบไฟล์ใน Finder แฮะ Finder แฮะเออ นั่นแหละอย่าอ่านถูกหรือเปล่า เอางี้เราจะบอกแบบนี้ค่ะว่าทำไมต้องลบไฟล์ใช่ปะไอ้ไฟล์เหล่านี้มันเกี่ยวกับเรื่องของ storage ใช่ปะซึ่ง storage ของ Mac เนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องความเร็ว ถ้าสมมติว่าเราสามารถเคลียร์ได้อะไรที่มันไม่จำเป็นเนี่ยลบมันออกไป การประมวลผลต่างๆ มันก็จะทำได้ดีมากขึ้นใช่ไหมวิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ นี่เราก็เข้าตรง Finder เนาะ ข้างล่างนะคะ คือด้วยความที่เราอยากจะมาโฟกัสความแบบเป็นไฟล์เก่า อาจจะไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยเลยอยากให้ดูตรงไฟล์ดาวน์โหลด เพราะบางทีอะเราโหลดมาแล้วก็เหมือนใช้เข้าครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ใช้เขาแล้วอะไรเงี้ย เราอาจจะโหลดทิ้งไว้ แล้วก็นี่เลยเข้ามาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดก่อนนะคะ ใคร default ไว้แบบไหนเนี่ยจ๋าอยากให้ลองทำตามจ๋าดูว่าให้มันเป็นหน้าต่างที่ดูง่ายๆนะคะ ก็คือเราเปลี่ยนก่อนให้มันเป็นแบบวิธีการดูเป็น list มันจะเรียงอยู่ใช่ปะคะ ไล่ลงมา เราไม่อยากให้มันเรียงไปเดินอยากให้มันรวมไปเลยอ่ะ ก็นี่เลย กด none นะคะ ทุกอย่างรวมกันแล้วใช่ปะเราอยากจะดูว่าไฟล์ไหนมันใหญ่ๆอ่ะโชว์ขึ้นมาให้ดูเป็นอันบนๆได้ไหมเพื่อจะได้ storage กลับมาเยอะๆ เราก็ดูจากไซส์ค่ะ ให้เขาเรียงเป็นแบบนี่มากสุดไปน้อยสุด ไอ้ที่มันใช้ storage เยอะๆเนี่ยมันคือไฟล์ไหนนะ เราโหลดมาตั้งแต่ปีแบบ 62อ่ะสมควรละก็ควรจะลบอ่ะเนาะเนี่ย แล้วเราก็ พอเลือกคำ move to trash ไปแล้วนะคะ อย่าลืม empty trash ด้วย มาตรงล่างขวาที่ถังขยะใช่ไหมคะ คลิกขวาแล้วก็ empty ไปเลย แค่นี้เองเราก็ได้ storage กลับมาเพิ่มเยอะขึ้นแล้วค่ะ วิธีที่ 4 นะคะ ถ้าลบไฟล์แบบเมื่อกี้ลบเท่าไหร่ก็ได้ storage มาไม่พอใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูก่อนนะคะว่าไอ้วิธีที่จ๋าบอกเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม storage ได้จริงไหม เดี๋ยวพามาดูกันว่า Mac จ๋าตอนนี้เราเหลือ storage ที่เท่าไหร่นะคะ อย่างเครื่องจ๋านะคะ SSD เนี่ย 128 กิกเนาะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 19.68 กิก เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าเราเคลียร์ cache ต่างๆ แล้วเนี่ย มันจะได้ storage กลับมาเท่าไหร่ ถ้าจะใช้วิธีนี้นะจ๋าแนะนำว่าให้ปิดโปรแกรมต่างๆ ไปก่อนนะคะ ให้อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปแบบนี้เนาะ แล้วเราก็กด Command Shift G พร้อมกัน เราจะพิมพ์ตัวหนอนค่ะ slash library แล้วก็ slash cache นะคะ อย่าลืมว่าต้องเป็น C ตัวใหญ่ด้วยนะ แล้วก็ slash enter มันก็จะเข้ามาในโฟลเดอร์ cache นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลบแบบไม่เลือกแล้ว ลบให้หมด Command A คลิกขวาแล้วก็ move to trash ไปเลย แล้วก็อย่าลืมมา empty ตัว trash ด้วยนะคะ ไป มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้ว storage ที่ได้คืนมาสรุปเป็นเท่าไหร่นะ นี่นะคะ available storage ที่ของจ๋านะตอนนี้คือเป็น 24.35 ตอนแรก 19 กว่าใช่ปะเฮ้ย ก็ได้เพิ่มมา 5 กิกอยู่นะ ซึ่งแต่ว่าโอเคเลยนะ ก็ลองไปทำดูนะคะ คอมแต่ละเครื่องก็แล้วแต่คนใช่ปะว่าจะได้ storage กลับมาเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยมันก็ยังดีอ่ะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าไอ้ cache ที่โดนลบไปคอมเราจะมีปัญหาหรือเปล่า เวลาที่เราเปิดใช้โปรแกรมต่างๆอ่ะเดี๋ยวมันก็จะสร้างตัว cache เนี้ยขึ้นมาอยู่แล้วค่ะ วิธีที่ 5 นะคะ เราควรจะอัปเดต macOS เนี่ยแบบเสมอๆเลยนะ แต่ว่ามันก็เหมือนของ Windows แหละที่เราควรจะต้องแบบอัปเดตอยู่เรื่อยๆอ่ะ เพราะอย่างของ macOS เองนะคะ เวลาที่เราอัปเดตเขาเนี่ยหูมันใช้งานได้ลื่นมากขึ้นนะ ไหนจะช่วยอัปเดตเรื่องระบบความปลอดภัยใช่ไหมพวกแก้บั๊กของพวกเวอร์ชันเก่าๆอีก ซึ่งวิธีการอัพเนี่ยแต่ว่าคนที่ใช้ตัว Mac รุ่นแบบจ๋าที่ SSD แค่ 128 อาจจะมีปัญหาว่า เฮ้ยทำไงดีว่า storage ไม่พอแต่อยากอัพ เอองั้นไม่อัพแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย ลองไปทำตามดูข้อ 3 ข้อ 4 เมื่อกี้เนาะที่เราให้ลองไปลบ cache ลบไฟล์ต่างๆ เครื่องเราจะได้มีพื้นที่มากขึ้นพร้อมกับการอัพ macOS นะคะอ่ะเรามาอัพกัน กดที่รูป Apple เลย ไปที่ about this Mac ไปตรง software update ค่ะ เขาก็จะบอกแล้วว่าเวอร์ชันถัดไปที่เราจะได้อัปเกรดไปเนี่ย มันคือเวอร์ชันไหนนะ แล้วใช้พื้นที่เท่าไหร่ อย่างเมื่อกี้ของจ๋ามันมีพื้นที่เหลือ 24 กว่าใช่ไหม รุ่นนี้ใช้ประมาณนี่ 12.15 ก็พอแล้วก็จัดเลย กดอัปเกรดเลยนะคะ ไป อันนี้ก็จะใช้เวลานิดนึง ซึ่งเวลาที่เราทำตัวซอฟต์แวร์อัปเดตเนี่ย นอกจากต่อเน็ตที่เขาบังคับให้ทำใช่ไหมคะ แต่แนะนำว่าให้เสียบตัว power ไว้ด้วยเนาะ เผื่อว่ามันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะใช้เวลานานอีกอะไม่รู้ว่าเครื่องมันจะดับตอนไหนก็ safe safe เสียบไปเลยดีกว่าค่ะ ครบทั้ง 5 ข้อแล้วนะคะ ก็ลองไปไล่ทำดูนะ จะได้เหมือนชุบ macbook ของเรานะคะ ที่อาจจะช้าอาจจะอืดใช่ไหมให้ใช้งานได้ดีขึ้น ในส่วนของการอัปเกรดตัวฮาร์ดแวร์เนี่ย มันก็ซับซ้อนมากกว่าของ Windows ค่อนข้างเยอะเลยแหละ ถ้าสมมุติว่าเป็นตัว Mac รุ่นเก่าอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูสำหรับรุ่นเหล่านี้นะคะ ก็สามารถอัปเกรดตัว SSD ได้ แต่มันก็จะมีความแบบเป็นรุ่นเฉพาะอยู่อะก็แนะนำว่าให้พี่ช่างเป็นคนทำดีกว่า อย่าแบบโหซื้อมาทำเองเปลี่ยนเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นโมเดลใหม่หน่อยอย่างของจ๋าเองเลยใช่ไหมพอร์ตมันจะเหลือน้อยลงแล้ว มันจะเหลือแค่อย่างเงี้ย ตัวรุ่นเหล่านี้เนี่ยจนไปถึงรุ่นใหม่ๆอย่าง M1 M2 เลยนะคะ ทุกชิ้นส่วนเนี่ยจะฝังไปกับบอร์ดแล้ว ถามว่าเราอยากจะอัปเกรดอะทำได้นะคะ แต่ว่าขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างแบบซับซ้อนเลย แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ตั้งใจจะซื้อ Mac เนี่ยจะว่าเจ็บแต่จบอะเนาะคือเลือกไปเลยว่าเฮ้ย Mac ที่เราต้องการจะซื้อเนี่ยมันต้องตอบสนองการใช้งานของเรายังไงเอาแรมเท่าไหร่ SSD เท่าไหร่ดี เพื่อที่จะซื้อหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ได้ยาวๆค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ลองไปไล่ทำกันดูนะ ถ้าทำแล้วเฮ้ยได้ผลยังไงคอมเมนต์มาพูดกันได้นะคะ หรือว่ามี trick อื่นอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เหมือนกัน รวมไปถึงถ้าอยากให้จ๋าเอา trick เรื่องไหนมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ อยากให้ลอง trick ไหนเนี่ยบอกกันได้เลย เพราะว่าลองให้ดูอยากรู้ถามมาลดารีวิวค่ะ